วิทยาลัยการอาชีพลอง อำเภอลอง จังหวัดแพร่ สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่เลขที่ เก้าสิบสี่ หมู่ สิบ ถนนบ้านแม่ปานดอนมูล ตำบลห้วยอ้อ อำเภอลอง จังหวัดแพร่ บริหารงานโดย นายมนชัยชุ่มเย็น รองผู้อำนวยการรักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพลอง รองผู้อำนวยการวรัตยาชดช้อย คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ห้าสิบห้า คน จัดการศึกษาภายใต้วิสัยทัศน์ เป็นองค์กรแห่งคุณภาพ ด้านการจัดการศึกษา พัฒนาผู้เรียนอย่างรอบด้าน บนพื้นฐานความปลอดภัย ภายใต้คุณธรรม โดยการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ และมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ปรัชญาการศึกษา วิสัยทัศน์กว้างไกล ใฝ่ใจคุณธรรม ส่งเสริมทักษะ เสียสละเพื่อสังคม เอกลักษณ์ บริการวิชาชีพสู่ชุมชน อัตลักษณ์ บริการ จำนวนผู้เรียน ณ วันที่ สิบ มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ คน เปิดทำการเรียนการสอน สอง ระดับการศึกษา คือ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ดังนี้ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ จำนวน หก สาขาวิชาได้แก่ หนึ่ง สาขาวิชายานยนต์ สอง สาขาวิชาช่างกลโรงงาน สาม สาขาวิชาไฟฟ้ากำลัง สี่ สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ ห้า สาขาวิชาการบัญชี และ หก สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง จำนวน หก สาขาวิชา ได้แก่ หนึ่ง สาขาวิชาเทคนิคยานยนต์ สอง สาขาวิชาติดตั้งไฟฟ้ากำลัง สาม สาขาวิชาเทคนิคการผลิต สี่ สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์อุตสาหกรรม ห้า สาขาวิชาการบัญชี และ หก สาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล วิทยาลัยการอาชีพลอง มีการบริหารจัดการการดำเนินงาน ตามภารกิจที่สอดคล้องกับบริบทของวิทยาลัย เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้เรียน ผู้ปกครอง ชุมชน และสังคม รับผิดชอบในการจัดการศึกษา เพื่อเป็นการรับประกัน เชื่อมั่นว่าจะมีการพัฒนาผู้เรียนให้ครบถ้วนตามมาตรฐานที่ระบุไว้ พร้อมด้วยมีองค์ความรู้ ทักษะในสาขาวิชาชีพ เจตคติ และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ สามารถพัฒนาทักษะวิชาชีพได้เต็มศักยภาพของแต่ละบุคคล ตอบสนองความต้องการของตลาดแรงงาน โดยใช้วงจรบริหารคุณภาพ พี ดี ซี เอ ที่ยึดหลักธรรมาภิบาล ภายใต้วิธีการแห่งศาสตร์พระราชา เข้าใจถึงในบริบทการบริหารและการจัดการ เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานตามภารกิจที่หน่วยงานต้นสังกัดมอบหมาย ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ภายใต้คุณธรรม อัตลักษณ์ มีความรับผิดชอบ มีความพอเพียง และมีจิตอาสา สู่ผู้เรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา และวิทยาลัยจะเกิดความสำเร็จในเชิงประจักษ์ ร้อยละของผู้สำเร็จการศึกษา สาม ปีย้อนหลัง พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผลการประเมินคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาตามมาตรฐานการอาชีวศึกษา พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สาม ปีย้อนหลัง พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก วิทยาลัยการอาชีพลอง ดำเนินงานตามระบบการบริหารจัดการคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา เพื่อประกันคุณภาพการศึกษา สามารถบริหารการจัดการศึกษาได้อย่างมีคุณภาพ ผลการประเมินคุณภาพการศึกษา มาตรฐานที่หนึ่ง คุณลักษณะของผู้สำเร็จการศึกษา อาชีวศึกษาที่พึงประสงค์ โดยมีการประเด็นการประเมิน สาม ประเด็นการประเมิน จากการดำเนินงานการบริหารการจัดการศึกษาตามภารกิจหรือกิจกรรมของสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพและมีหลักสูตรครอบคลุม ครูพัฒนาสมรรถนะผู้สำเร็จการศึกษาในหมวดวิชาสมรรถนะแกนกลาง สมรรถนะอาชีพ การประเมินมาตรฐานวิชาชีพและอื่นๆ ส่งเสริมสนับสนุนผู้สำเร็จการศึกษาเข้าร่วมการแข่งขันทักษะวิชาชีพ การเป็นผู้ประกอบการหรือประกอบอาชีพอิสระ ตลอดจนการติดตามการทำงานของผู้สำเร็จการศึกษา และศึกษาความพึงพอใจของหน่วยงานสถานประกอบการ ต่อคุณภาพของผู้สำเร็จการศึกษา พัฒนาคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้สำเร็จการศึกษา และช่วยเหลือแนะนำให้ผู้เรียนสำเร็จการศึกษาตามระยะเวลาที่กำหนดส่งผลให้ผู้สำเร็จการศึกษาเป็นบุคคลที่มีองค์ความรู้ ทักษะวิชาชีพ มีคุณธรรม จริยธรรม ออกสู่สังคม และสถานประกอบการอย่างมีคุณภาพ ผลการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาในมาตรฐานที่หนึ่ง คุณลักษณะของผู้สำเร็จการศึกษา อาชีวศึกษาที่พึงประสงค์เป็นไปตามมาตรฐาน ผลการประเมินคุณภาพการศึกษา มาตรฐานที่สอง ด้านการจัดการอาชีวศึกษามีประเด็นการประเมิน สี่ ประเด็นการประเมิน จากการดำเนินงานการบริหารจัดการศึกษาตามภารกิจหรือกิจกรรมของสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพและมีหลักสูตรครอบคลุม ครูพัฒนาหลักสูตรหรือปรับปรุงรายวิชา พัฒนาแผนจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และได้นำแผนจัดการเรียนรู้ที่พัฒนาแล้วนั้นไปจัดการศึกษาการเรียนการสอนโดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัล ภายใต้การบริหารจัดการชั้นเรียนที่เป็นระบบ และส่งผลให้ผู้เรียนได้รับประสบการณ์ในการเรียนรู้ที่หลากหลายและทันสมัย ตลอดจนวิทยาลัยทำความร่วมมือกับทุกภาคส่วน จัดการศึกษาและมีระบบดูแลผู้เรียนผ่านระบบเทคโนโลยีที่มีประสิทธิภาพ ส่งผลให้ผู้สำเร็จการศึกษาได้รับการพัฒนาฝึกประสบการณ์ที่หลากหลาย วิทยาลัยได้พัฒนาอาคารสถานที่ ห้องเรียน โรงฝึกงาน และแหล่งเรียนรู้ต่างๆ และพัฒนาด้านอื่นๆ ตามนโยบายของหน่วยงานต้นสังกัด ส่งผลให้ผู้สำเร็จการศึกษา มีเจตคติที่ดีในการจัดการเรียนการสอน ด้านอาชีวศึกษา มีสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ มีแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย สนับสนุนผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่วิทยาลัยกำหนดอย่างมีประสิทธิภาพผลการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาในมาตรฐานที่สอง การจัดการอาชีวศึกษาเป็นไปตามมาตรฐาน ผลการประเมินคุณภาพการศึกษามาตรฐานที่สาม ด้านการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ จากการดำเนินงานบริหารจัดการศึกษาตามภารกิจหรือกิจกรรมของสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพและหลักสูตรครอบคลุม วิทยาลัยทำความร่วมมือกับทุกภาคส่วน จัดการศึกษาและจัดการศึกษาตามระบบทวิภาคี เพื่อจัดการการศึกษาอาชีวศึกษา ฝึกประสบการณ์ ร่วมกับสถานประกอบการส่งเสริมให้ผู้สำเร็จการศึกษานำองค์ความรู้ที่ได้จากการศึกษาอาชีวศึกษาในการคิดค้นในการจัดทำนวัตกรรม ส่งผลให้ผู้สำเร็จการศึกษามีองค์ความรู้และทักษะในวิชาชีพ มีประสบการณ์ในการฝึกทักษะจากองค์กรที่ทำความร่วมมือกับวิทยาลัย ผู้สำเร็จการศึกษาจากวิทยาลัยการอาชีพลอง เป็นบุคคลที่มีคุณภาพสู่ตลาดแรงงานจากการบริหารจัดการอาชีวศึกษาเพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานตามภารกิจที่หน่วยงานต้นสังกัดมอบหมายให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ภายใต้คุณธรรม อัตลักษณ์ มีความรับผิดชอบ มีความพอเพียง และมีจิตอาสา สู่ผู้เรียน ครู บุคลากรทางการศึกษา และวิทยาลัย เกิดความสำเร็จในเชิงประจักษ์ และได้รับรางวัลและผลงาน ดังนี้ สถานศึกษาที่มีความมุ่งมั่นและความพยายามอย่างสูงในการรายงานผลการดำเนินงานการขับเคลื่อนการอาชีวศึกษา อี เอ็ม วี เอส ระดับดีมาก จากการดำเนินงานการประกันคุณภาพภายในอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง พัฒนาและจัดการศึกษาอาชีวศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะด้านวิชาชีพ ผู้เรียนทุกคนได้รับการพัฒนาตามศักยภาพความเหมาะสมของตัวเองวิทยาลัยการอาชีพลองจะยังคงมุ่งมั่นทุ่มเทในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาภายใต้อัตลักษณ์และมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาต่อไป